คุณหมอครับ คุณหมอ คุณหมออยู่หรือเปล่าครับ อยู่ค่ะอยู่ค่ะมีอะไรให้รับใช้เหรอคะ คือว่าเท้าของผมนะครับ มันรู้สึกเจ็บเหลือเกินทำยังไงก็ไม่หายสักที เท้าของผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวนอนลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนรักษาให้ก็แล้วกัน โอ้โห <laughs> เนี่ยอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวนะ อาการแบบนี้เป็นตาปลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่ามันอาจจะด้านก็ได้นะคะ แต่แบบว่าเราจะต้องขูด ต้องขูดออกมา ASMR เหลือเกิน มาอีกแล้ว มาเลย ขูดต่อ ไม่รอแล้วนะเสียงนี้บาดใจมากเลยทุกคน เสียงมันบาดใจมาก ฮึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณหมอขอเก็บค่ารักษาหน่อยนะคะ ทั้งหมดเป็นเงิน 166 บาทค่ะ คุณหมอคะคุณหมอคือว่าฉันน้ำกัดเท้านะคะ ปวดเท้ามากเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เชิญคุณลูกค้านะคะ ขึ้นบนเตียงก่อน เดี๋ยวฉันจะทำการรักษาให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ มาแล้ว แบบนี้จะต้องขูด อาการขูดต้องมา ตี รสชาติไม่ใช่ <laughs> โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขูดจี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 เสียงบาดใจมากเลยทุกคน เสียงนี้ชอบ กระดิกนิ้วเท้า แสดงว่าลูกค้าของเราสบายแล้ว เอ้า unlock เครื่องมืออันใหม่ เดี๋ยวนะ ตู้ของคุณหมอ เราสามารถ unlock ได้นะคะ แต่แบบว่าเราจะต้องเล่นเลเวลสูงๆเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอไปทำการรักษาก่อน นี่ไง กระปุกเงินของเรา โอ้โห กระปุกใหญ่มาก สมัยก่อนนะเก็บกระปุกเงินแบบนี้เลย อยากจะบอกว่าเก็บได้หลายกระปุก จะเอาตังค์ไว้เรียนหมอ <laughs> มาไปกันต่อดีกว่า มาแล้วคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรมาคะ คือว่าฉันใส่รองเท้าส้นสูงมากเกินไป ตอนนี้กลายเป็นหนองแล้วค่ะ หนองแบบใหญ่มาก เดี๋ยวขอดึงหน่อย โอ้ยกลั้นหายใจแทบไม่ทัน มาแล้วรักษาเรียบร้อย อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเอาหนองไปใส่ในตู้ปลา <laughs> ไม่ใช่แล้วหรอมั้ง สงสัยมันน่าจะเป็นที่ประดับคลินิกของเรามากกว่านะคะ เอาล่ะ เรารักษาหนองเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้ามาใหม่อีกแล้ว เอาไงดี เดี๋ยวนะ มีอาการมาใหม่ รู้สึกว่าตอนนี้ <coughs> โอ้โหกลิ่นขมคอมากเลยอะ น่าจะเป็นต่อมทอนซิลอักเสบหรือเปล่า เหม็นมากทุกคน แต่ว่าเราจะต้องทำการรักษา นี่เอาไปตรวจเพาะเชื้อดูซิว่าเขากลายเป็นอะไร จะแปลงร่างเป็นฮักกี้วักกี้หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้หายหรือยังนี่ นอกจากจะเป็นต่อมทอนซิลอักเสบแล้ว ต้องรักษาตาปลาอีกต่างหากฮึบจึบโดนสิว ไม่ใช่ โดนฝี มาแล้ว ถากให้หมด ถากให้หมดฮึบเอาละเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องนี่เลยบีบฝีออกบึดปึ๊ด เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ต้องดึงมันออกมาฮึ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  acting เยอะเหลือเกิน <laughs> โห มันลุ้นมากเลยอะทุกคน เอาล่ะลูกค้าของเราสบายแล้ว เท้าสบายเรียบร้อยเก็บเงิน คราวนี้เราสามารถอัปเดตได้หรือเปล่า เราสามารถอัปเกรดร้านของเราได้หรือเปล่านะ แต่แบบว่าสงสารคุณลูกค้าคนนี้ เดี๋ยวขอรักษาก่อน ถอดรองเท้าออกมาได้เลยค่ะ มาแล้ว ถาก อันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนกับว่า หนังมันแบบยังไงอะ หนังมันอะไรนะ หนังกำพร้าเหรอใช่ไหม เดี๋ยวนะฮึบฮึบฮึบนี่ มาแล้วมันด้านมันด้านใช่แล้วนึกออกแล้วฮึบ ดูด ปึ๊ก ดึงหนองออก มันใหญ่มากเลยอะทุกคน สรุปว่าอันนี้มันเป็นหนองหรือว่ามันเป็นฝี หรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเฉาก๊วยหรือเปล่า หรือว่าเส้นสปาเกตตี้พูดแล้วน่าอร่อย มาไปกันต่อ เอาแล้วเราสามารถ unlock เครื่องมือมาได้ใหม่ อันนี้เครื่องมืออะไรกันแน่นะ แหมน่าสนใจจังเลย มันเป็นกรรไกรแล้วก็อะไรสักอย่าง แต่อันนี้น่าสนใจกว่า ว้าว เราสามารถรักษาผู้คนแล้วเราก็ได้ตังเก็บไว้ในกระปุก แล้วก็เอามาอัปเกรด นี่เครื่องมือแพทย์มาแล้วสุดยอด อันนี้อะไรเนี่ย โต๊ะเก้าอี้ เดี๋ยวขออะไรที่มันแบบเขียวๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ ได้โปสเตอร์รูปแมวมา อย่างน่ารักเลยอะทุกคน งั้นเดี๋ยวคราวนี้ เรากลับไปรักษากันต่อ มาแล้วคุณลูกค้าเหม็นน่าดู ว่าแล้วเชียว <laughs> มันเป็นกรรไกรอะ โอ้โห เป็นอะไรอะเล็บขบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดดึงเล็บที่มันเสียหาย ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ แสบแสบแสบ เอาละเรียบร้อย หายแล้วเหรอ <laughs> ทำไมมันรักษาเร็วจังเลยอะปกติแล้วอะถ้าเป็นเล็บขบนะมันจะแบบสุดยอดมากเลยอะทุกคนฮึบ เอาล่ะคุณลูกค้าคนต่อไปเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ชะตากรรมอยู่ดีนะว่าเราจะต้องรักษาอะไรต่ออีกถอดรองเท้าก่อน โอ้อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังพอรักษาได้ขูดออกก่อนทุกคน พอเราขูดออกมาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเราจะต้องทำการถากนี่เครื่องมือมาแล้ว จืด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 เสียงได้ใจมาก เรียบร้อย โอ้อันนี้เคสแบบเบาๆเบาๆนึกว่ามันจะแบบเบาๆ เราจะต้องทำการตัดเล็บขบตีมันเน่ามากเลยนะ อยากจะบอกเอาออกก่อนฮึบฉีดสเปรย์ รักษา นี่แอลกอฮอล์ฉีดลงไป เพื่อเพิ่มความสดใส มันเกี่ยวกันไหม <laughs> เอาล่ะ ไปต่อกันดีกว่า อุ้ย เดี๋ยว มีบอสเหรอ มีบอสมาใหม่ เราจะต้องทำการรักษาบอสเหรอ กดสตาร์ทแล้วอะเอาทำไมไม่ได้อะ เดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้เหรอ อ๋อ ตังค์ไม่พอทุกคน มีเงินไม่พอเมื่อกี้นี้เราไปซื้อของมากเกินไป โธ่บอสเสียดายเลยอะเอาไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ คุณหมอครับ คือว่าผมเป็นไม่ต้องบอกแล้วค่ะ เชิญนั่งได้เลย ฮึบ เป็นหนองนั่นเองทุกคนไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แค่เราจะต้องบีบแล้วก็ดึงออกนี่ง่ายดาย เริ่มโป หายแล้ว เห็นไหมพอเริ่มโปปุ๊บทุกอย่างสบาย เฮ้ยมันมีเครื่องมือมาใหม่อะทุกคน อันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์อันใหม่แล้วก็ มีเหมือนกับว่าอะไรก็ไม่รู้อะก้อนขาวๆ น่าจะต้องได้ใช้คราวนี้ คุณลูกค้ามาแล้ว คนไข้ อะไรอะ มันมีแบคทีเรียอยู่เหรอ อ๋อ มันเป็นสบู่ ถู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 เข้าไป อาการแบบนี้ไม่ต้องมาหาหมอก็ได้นะ แค่ล้างเท้าธรรมดาที่บ้านก็หาย แต่ว่ามาหาหมอก็ดี หมอจะได้เงิน <laughs> อะไรอะ น้ำยาทาเล็บหรอ แต่แบบว่าวันนี้ขอปิดคลินิกรักษาเท้าก่อน เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับคุณลูกค้าคนใหม่ คุณลิซ่านั่นเอง ลิซ่า ไปทำอะไรมา คือว่าคุณหมอคะ ลิซ่าแต่งหน้ามากเกินไปค่ะ เลยเป็นสิว งั้นถึงมือหมอหายทุกคนจ้ะ นี่ ด้วยครีมสีฟ้า รับรองได้หายทุกโรคทาครีมสีฟ้าอันนี้ลงไป นี่ หายแล้วเห็นไหมแม้แต่แผลเป็นก็ไม่มี มาไปกันต่อดีกว่า เราจะต้องบีบ บีบ หนองออกมาแล้วสุดยอด เดี๋ยวนะ หลังจากที่เราบีบสิวเรียบร้อยแล้วต้องถาก ถากเข้าไปถากถาก เย้ ทาครีมสีฟ้า รักษาทุกโรค ทาลงไป จึ๊บจุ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 บหายแน่นอนลิซ่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็น มันมีอีกสิวหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งต้องบีบอันนี้ชอบมากเลย บีบอึด เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวขอทายารักษาสิวก่อน ใช่เลย นี่หายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่หมอชอบมากเลย คือเก็บตังค์ <laughs> มาแล้วขอเก็บตังค์ก่อน ที่ไหนล่ะ นี่มาแล้วเก็บก่อน 5 50 50 155 บาท เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอ เอาล่ะ เราสามารถ unlock ได้หรือเปล่า น่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์อันใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อย่าบอกนะว่า นี่นายเหรอจอร์จ ไม่ใช่พี่ฝนจอร์จอยู่นี่ เอาแล้วนั่นใครอ่ะ แต่ก่อนที่จะไปรักษาจอร์จนะคะ พี่ฝนไม่ใช่จอร์จเอาหน้าให้เขาชื่อจอร์จไปนั่นแหละดีแล้วเขียวๆเหมือนนายเลย ฉันคิดถึงฮึบ หมดแล้วอ่ะ เงินหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอกลับไปรักษาจอร์จก่อนนะคะ เอาล่ะคุณจอร์จเชิญนอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำการรักษาเอง วันนี้เป็นอะไรมาเหรอคะ
คือว่าผมหายใจไม่ออกอะครับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ติดที่แก้มผม
โอเค มันมีเห็บหมาติดที่หน้านั่นเอง <laughs> เดี๋ยว ตัดชึบเอาล่ะเรียบร้อยแล้วคุณจอร์จเดี๋ยวนะ นี่ไง คือสาเหตุที่คุณหายใจไม่ออก
จอร์จเจ็บมากครับ จอร์จ
กินเข้าไปแล้วเหรอ จอร์จอย่ากินโธ่มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะอุ้ยมันมีหนอนติดอยู่ที่หน้าแข้งอีกอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูดออกมาก่อนจืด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  เฮ้ยแผลเวอะหวะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการรักษา นี่เย็บเข้าไป เอาล่ะคุณจอร์จกลับบ้านได้แล้ว แต่ก่อนกลับบ้านจ่ายตังก่อนนะ เดี๋ยวนะ มันมีเหาหรือเห็บ เห็บที่มืออีกอะ เรียบร้อย โล่งมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รักษาจอร์จให้หาย เก็บตังก่อนจอร์จแป๊บหนึ่ง มีแต่เหรียญบาทเหรอ ไม่มีเหรียญ5เหรียญ10เหรอ เอาเดี๋ยวจอร์จทำไมเก็บตังค์ไม่ได้อะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ดึงใหม่ อ๋อได้แล้ว ฮึบ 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 โอเค178 บาท รักษาเรียบร้อย
เดี๋ยวคราวหน้าจอร์จจะมารักษากับคุณหมอใหม่นะครับ
โอเคได้เลย หมอชอบ ยังไม่สามารถ unlock มาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ มันมีอะไรอยู่บนหัวเธอ มันจึบจับจึบจับจึบจับไปหมดเลยอะเอาไงดีอะจะปิดคลินิกหนีดีไหม ดูท่าจะไม่ดี ต้องรักษาให้หายซะก่อน อย่าบอกนะว่า มีเห็บหมาติดอยู่ที่ขาไปเล่นกับหมามากเกินไป เพราะฉะนั้นหลังจากเล่นเรียบร้อยแล้วต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อย ไม่งั้นเห็บหมามันอาจจะมาติดที่ขาได้ ถากออก ถาก ถาก ตี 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 มาแล้ว ถากเรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นเราจะทายาสีฟ้าลงไป ฮึบ เพื่อรักษาบาดแผล หาย โอ้โห ยาสีฟ้ารักษาทุกโรค นี่ ดูดเหาที่หัว ทำไมไม่สระผมล่ะ แค่เราสระผมเท่านั้น เหามันก็จะหายไป คือว่าน้ำที่บ้านหนูไม่ไหลอะค่ะ น้ำไม่ไหลไปอาบน้ำในคลองก็ได้นะจ๊ะฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบอ่ะดูดดูดออกมา ดูด ดูด ดูดให้หมด ดูดอีกตัวหนึ่งมันหนีมันหนีเอาล่ะเรียบร้อยแล้วคือว่าเดี๋ยวคุณหมอขอปิดคลินิกก่อนนะจ๊ะแต่ว่าก่อนปิดคลินิกนั้นเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนวันนี้คุณหมอขอบ๊ายบายก่อนจ้าบายเก็บตังค์ครบไหมนี่ <laughs>